อักษรสูงมีกี่ตัว จำยังไง อ่ะ ฟังครูนะ ขวด ตัวอะไรขวดอะ ของ ไม่ใช่ ตัวอะไร คำว่าของอะ คือตัวอะไร ฉัน ห่อ ผ้า ใส่ ถุง ฝาก เศรษฐี เศษอะ เศษมีตัวอะไรบ้าง คำว่าเศษ ศอศาลา สอฤๅษี อ่ะ ถีอะ ถี ฐอฐาน ครบ 11 ตัวไหม อ้าว อักษรกลางมีกี่ตัว จำยังไง อ้า ไก่ตัวอะไร จิก เด็ก มีดอเด็กกับดออะไรนะ ตาย กับ มีตออะไรสองตออะ ตอเต่ากับ บน ปาก โอ่ง ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปาก ที่เหลือเป็นอักษรต่ำ เพราะฉะนั้นหนูจำแค่สูงกับกลาง ยากไหมคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งรอบ อักษรสูงมีกี่ตัว จำยังไง อักษรกลางมีกี่ตัว จำยังไง ที่เหลือเป็นอักษร เก่งมาก
ไม่ทันแล้ว
มา ใครจะมาต่อเร็ว ใครจะลอง มา แคทมา เนี่ย คอยเลื่อนเมาส์ เออ ฝึกเลื่อนเมาส์ เลื่อนเมาส์ก่อน ทันไหม คลิก เออ เลื่อนแล้วคลิก ไปหากอไก่ เออ เออ เลื่อนเมาส์ ปึ๊บ เออ เป็นยัง เล่นเป็นยัง ลองฝึกเดี๋ยวก็เก่ง